สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่โพนี่เนี่ยจะมาพูดถึง EVENT Egg Hunt นะคะที่ทาง Roblox เนี่ยเขาจะมีการเริ่มให้เราเล่นนะคะแล้วก็รับของฟรีในเร็วๆนี้นะจ๊ะซึ่งตรงนี้นะคะทางด้านซ้ายมือของหน้าเว็บ Roblox เลยเพื่อนๆสามารถเข้ามานะจ๊ะแล้วก็กดปุ่มนะคะทางด้านซ้ายมือแบบนี้ได้เลยนะคะมันก็จะมาเจอทางด้านหน้านี้นะคะตรงนี้เนี่ยเขาจะบอกเรานะคะว่า EVENT เนี่ยจะเริ่มในอีกกี่วันกี่ชั่วโมงกี่นาทีกับอีกกี่วินาทีนั่นเองนะคะทุกคนซึ่ง EVENT ตรงนี้นะคะเขามีการปล่อยของฟรีออกมาส่วนหนึ่งแล้วนะคะเป็นแบบนี้เลยแต่ว่ายังเป็นแบบ off sale อยู่นะจ๊ะทุกคนจะเป็นประมาณนี้นะคะมีเป็นพวกหูฟังนะคะมีเป็นมงกุฎ hood นะคะปีกอะไรแบบนี้เนี่ยมีเป็นสร้อยคออะไรประมาณนี้นะคะอันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมาดูนะคะสังเกตที่ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีพวกปีกนะคะพวกโคมไฟนะคะอะไรแบบนี้มีพวกหูฟังนะจ๊ะแว่นตาแบบนี้หน้ากากนะคะมีพวกแว่นตาดาวด้วยแล้วก็มีพวกกีตาร์นะคะเขาจะมีพวกนี้เลยนะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนั่นเองนะคะซึ่งพวกไอเทมที่เขาปล่อยออกมาแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะอันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะทุกคนนี่เป็นหูฟังแบบนี้เลยมีความแบบทองทองเพชรเพชรอะไรแบบนี้นะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นมงกุฎนะคะนี่จะเป็นตัวอย่างการใส่เลยนะคะทุกคนแล้วก็ต่อไปนะจ๊ะเป็นฮูดเลยหุ้ยเป็นแบบนี้กันเลยนะคะอันนี้ก็ดูเท่เหมือนกันนะคะดูดิมีความแบบเป็นเพชรอะไรแบบนี้เป็นประกายด้วยแล้วก็มีเป็นปีกนะจ๊ะชื่อแบบนี้เลยโอ้โหวิงวิงเลยออร่านะคะเป็นอัญมณีอันนี้จะเป็นเหมือนกับคาถานักเวทอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนก็จะมาในธีมแบบว่าเป็นทองทองนะคะแล้วก็เป็นอัญมณีสีออกฟ้าๆอะไรแบบนี้ด้วยนะจ๊ะนี่ก็เป็นมงกุฎส่วนหนึ่งนะคะทุกคนโอเคต่อไปนะจ๊ะนี่จะเป็นฮูดอีกแล้วนะคะเป็นแบบนี้เลยโหมีความแบบเงาเงานะคะทุกคนเป็นลายประมาณนี้เลยเป็นนินจานะคะอันนี้ก็เป็นปีกเลยค่ะทุกคนต่อไปนะคะอันนี้เป็นคทาค่ะแล้วก็มีเป็นแบบว่าสัญลักษณ์ Roblox นะคะอยู่ด้านบนตรงนี้ด้วยนะจ๊ะถัดไปเลยอันนี้จะเป็นสร้อยคอนะคะทุกคนชึบนะคะเป็นแบบนี้เลยต่อไปอันนี้จะเป็นเสื้อ สาม ดี นะคะเป็นเสื้อยืดเลยมีเขียนนะคะว่า The Hunt First Edition นั่นเองนะคะเป็นของปีนี้เลยปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะส่วนอันนี้เนี่ยเหมือนกับว่ามันจะเป็นเอ่อเข็มกลัดหรือเปล่าคะทุกคนนี่เป็นพินนะคะติดที่หน้าอกของเราซึ่งในส่วนของไอเทมนะคะทาง Twitter ของคนนี้เนี่ยเขามีการรวบรวมนะคะเป็นการจำลองนะจ๊ะว่ามีไอเทมอะไรบ้างอย่างเช่นมีเป็นทรงผมนะคะสีฟ้าที่กำลังจะมาแจกด้วยนะคะอย่างอื่นเนี่ยก็จะเป็นพวกไอเทมที่เขาเนี่ยจะมีมาแจกนั่นเองนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอดูใน EVENT จริงนะคะว่าจะมีอะไรมาแจกบ้างนะต่อไปเลยนะคะสำหรับใครที่สงสัยว่าเออ EVENT นี้เนี่ยเป็น EVENT Egg Hunt แล้วมันรับของฟรียังไงเอ่ยตรงนี้นะคะเขาจะมีข้อมูลบอกเราหมดเลยวิธีการก็คือเรานะคะจะต้องมาเล่นที่ EVENT นี้แล้วก็เราเนี่ยจะต้องไปเก็บแบชนะคะตาม map ต่างๆที่เข้าร่วม EVENT นี้นะคะก็จะเป็นพวก map อื่นๆเลยบอกเลยนะคะว่ามี map ที่เข้าร่วมเนี่ยเยอะมากๆเลยแล้วก็เป็น map ดังๆทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆซึ่งตรงนี้คะเขาบอกว่ายิ่งเรานะคะเก็บแบชได้มากเท่าไหร่เนี่ยของรางวัลที่เราจะได้นะคะมันจะยิ่งปลดล็อกมากขึ้นเท่านั้นนะจ๊ะทุกคนซึ่งสำหรับ map ที่เข้าร่วมนะคะที่มีการ confirm แล้วเนี่ยคนนี้นะคะเขาก็ได้ทำการรวบรวมมาแล้วนะคะใน Twitter เลยอันนี้เป็นเพียง map ส่วนหนึ่งที่ได้รับการ confirm เท่านั้นนะคะก็จะมีอย่างเช่น please donate นะคะ Berry Avenue Catalog Avatar นะคะ Livetopia Baseball อะไรแบบนี้นะคะ Blox Fruits ก็มีด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มีภูอาสอนนะคะ มีแบบ Driving Empire นะคะ อะไรแบบนี้ Piggy ก็มีนะจ๊ะ ก็ดูได้เลยนะคะว่ามีแบบไหนนะที่เพื่อนๆเคยเล่นกันบ้างนะจ๊ะ เล็งๆกันไว้ได้เลย อันนี้นะคะเป็นเพียงข้อมูลส่วนหนึ่งนะคะ ที่เขาเนี่ยได้ทำการปล่อยออกมานะคะทุกคน แล้วก็ map พวกนี้นะคะได้รับการ confirm มาแล้วนะสำหรับวิธีการดูนะคะว่าเราจะต้องเก็บ badge อันไหนเนี่ยจาก map นั้นๆนะคะ สมมุติว่าเราเนี่ยจะไปเล่นเกม Piggy ใช่ไหม Piggy นะคะเขาจะต้องเก็บ badge อันนี้มานะคะ ตอนนี้เนี่ยทางตัวเกมนะคะยังไม่ได้เปิดให้เราเล่น Egg Hunt นะ แต่ว่า badge เนี่ยเขามีการเตรียมพร้อมเอาไว้แล้วนะคะ สมมุติว่าเราเนี่ยมาที่หน้าตัวเกม Piggy ใช่ไหมเราเลื่อนลงมานะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นแถบ badge แบบนี้นะคะ เรากด See More ได้เลย เลื่อนลงมาด้านล่างๆแบบนี้นะทุกคน เราจะมาสังเกตเห็นเป็น badge อันใหม่นะคะ ที่เขาเนี่ยเตรียมพร้อมเอาไว้แล้วนะคะ ให้เราเนี่ยมาเล่น Egg Hunt ในอีเวนต์นี้นั่นเองนะจ๊ะทุกคน ก็อันนี้นะคะจะเป็น badge ทั้งหมดเลย ด้านซ้ายจะเป็นรูป map นะคะ ด้านขวาจะเป็นรูป badge เลยนะคะ สามารถสังเกตได้เลยนะจ๊ะ ยังไงนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอีเวนต์นี้นะคะ สามารถเข้ามาในหน้าเว็บตัว Roblox ได้เลย แล้วก็กดปุ่มอีเวนต์ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะจ๊ะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีบอกเลยนะคะว่าอีเวนต์จะเริ่มในอีกกี่วันกี่ชั่วโมงและอีกกี่นาทีนะคะ เพื่อนๆมาเช็คกันได้เลย ซึ่งวันเวลานะคะ จากที่พี่โพนี่เนี่ยนับแล้วนะคะ จะเป็นวันที่ สิบหก มีนาคมนี้นะคะ น่าจะเป็นวันเสาร์นี้เนาะ วันเสาร์ที่ สิบหก มีนาคมนี้ตอนช่วงเที่ยงคืน หนึ่ง นาทีเป็นต้นไปนะคะ อีเวนต์จะเริ่มขึ้นนั่นเอง ซึ่งระยะเวลาอีเวนต์ที่เขาจะเริ่มนะคะ จนไปถึงจบเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สอง สัปดาห์นั่นเองค่ะ ก็ตั้งแต่เริ่มนะ สิบหก มีนาใช่ไหมไปเรื่อยๆเนี่ยก็จนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มีนาคมนะคะ ก็จะเป็นช่วงของการจบอีเวนต์นั่นเองค่ะ ใครสนใจนะคะ อยากได้ของฟรีพวกนี้จากทาง Roblox นะคะ สามารถเข้ามาร่วมเล่นเกมกันได้เลยนะจ๊ะ มี map ไหนที่ตัวเองสนใจนะคะ เข้ามาดูได้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เขาบอกไว้นะจ๊ะ คลิปนี้นะคะก็มีเรื่องอัปเดตเนี่ยเกี่ยวกับอีเวนต์นะคะ มาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้เลย อยากมาบอกเพื่อนๆก่อนนะคะ ว่าให้เพื่อนๆเนี่ยเตรียมตัวกันนะ ใครอยากได้ของฟรีเนี่ยเตรียมตัวกันได้เลยนะจ๊ะ คลิปนี้นะคะพี่โพนี่ก็เอาข่าวดีๆมาบอกนะคะ ให้เพื่อนๆเตรียมตัวไว้ก่อนเนี่ยเพียงเท่านี้เลย ถ้ามีเรื่องราวอะไรนะคะ มาอัปเดตให้ฟังกันอีกเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำคลิปบอกกันนะจ๊ะ คลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ